แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้ส่งเสริมสนับสนุนหมู่บ้านต้นห้าง หมู่ที่ 2 ตำบลป่าคา เข้าร่วมคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น จนได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด ปี 2565 เกิดผลสำเร็จดังนี้ ทุกครัวเรือนมีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการปลูกพืชผักสวนครัว มีการเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภค และมีการแปรรูปผลิตผลในชุมชน เพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน ในการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง และมีการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม อาทิ อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนไว้เป็นอย่างดี มีศูนย์เรียนรู้บ้านไทลื้อ คนในชุมชนร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ หมู่บ้านมีการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง และสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน สามารถเป็นแบบอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมสนับสนุนตำบลป่าคา เข้าร่วมคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ปี 2565 ประเภทตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดีเลิศระดับจังหวัด และได้รับรางวัลชนะเลิศ เกิดผลสำเร็จดังนี้ ตำบลป่าคา มีการบริหารจัดการชุมชน โดยชุมชนมีงาน มีรายได้ที่มั่นคง และอยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน อีกทั้งมีเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง สามารถเข้าถึงแหล่งทุนชุมชนธรรมาภิบาล ทำให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียม นอกจากนี้ประชาชนในตำบลป่าคา มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ส่งผลให้ตำบลป่าคาสามารถเป็นแบบอย่างและเป็นแหล่งศึกษาดูงานได้ การส่งเสริมค่านิยมองค์การ ABCDEF และ S&P ได้แสดงออกถึงการยกย่องชื่นชมยินดี แก่ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ร่วมกิจกรรมที่เน้นการมีส่วนร่วมของหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกองค์กร ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนร่วมงานเพื่อสร้างการทำงานเป็นทีม ในการทำงานจะกล้าแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาและสร้างสรรค์งาน ทำตามหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และเป็นแบบอย่างให้แก่เพื่อนร่วมงาน อีกทั้งยังใช้ความคิดสร้างสรรค์นำมาปรับใช้ในการพัฒนาและออกแบบงานที่รับผิดชอบ ด้วยการประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชน ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ และเข้าร่วมอบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่ศึกษาชุมชนอยู่เสมอ เพื่อให้เข้าถึงความต้องการที่แท้จริงของประชาชน โดยการประสานงานระหว่างผู้นำชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และรายงานความคืบหน้าให้ผู้บังคับบัญชาอยู่เสมอ อีกทั้งยังมีการวางแผน จัดลำดับความสำคัญ จัดระบบการทำงาน เพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการปฏิบัติงานอีกด้วย การประพฤติปฏิบัติตนด้านการครองตน เป็นคนมีความตั้งใจ วิริยะอุตสาหะในหน้าที่ที่รับผิดชอบ และได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้สำเร็จลุล่วง ด้วยหลักการพึ่งตนเอง มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค เพราะคิดเสมอว่าทุกปัญหามีทางแก้ และปฏิบัติงานโดยยึดระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับที่กำหนดไว้ อีกทั้งยังได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม มีการบริหารจัดการพื้นที่ของตนเอง ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล การประพฤติปฏิบัติตนด้านการครองคน มีความสามารถในการประสานงาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และผู้มาติดต่อขอรับบริการ ให้การช่วยเหลือเกื้อกูล และรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ให้บริการผู้มาติดต่องานด้วยความเป็นกันเอง เสมอภาคเท่าเทียมกัน และให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมขององค์กร ทั้งในและนอกหน่วยงานที่จัดขึ้น การประพฤติปฏิบัติตนด้านการครองงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ขยันและพากเพียรในการทำงาน โดยไม่คำนึงว่าเป็นเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการ มีความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานด้วยความรักและศรัทธาในงานพัฒนาชุมชน และคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน การปฏิบัติงานตามมาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการ ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้าร่วมพิธีสำคัญอย่างสม่ำเสมอ ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี ให้บริการด้วยถ้อยคำที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน มีอัธยาศัยที่ดีต่อทุกคน ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ยึดหลักธรรมาภิบาลในการทำงาน มีจิตสาธารณะ มุ่งมั่น ตั้งใจปฏิบัติราชการ ให้ได้ผลงานตามเป้าหมาย และตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ไม่เลือกปฏิบัติ และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี